การตรวจสอบการแจกแจงของข้อมูลหรือ normality ก่อนที่จะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ทางสถิติทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมนิวนะครับ จากช่องนักวิจัยข้างถนนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการตรวจสอบการแจกแจงของข้อมูล ก่อนที่เราจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อตรวจสอบว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขของข้อตกลงเบื้องต้นทางสถิติหรือเปล่านะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคการตรวจสอบการแจกแจงของข้อมูลนะครับ หรือบางที่ก็จะเรียกว่า normality testing นะครับผม ครับสำหรับการตรวจสอบ normality นะครับ หลักๆเลยคือเราจะตรวจสอบการกระจายตัวของข้อมูลว่ามันแจกแจงเป็นเส้นโค้งปกติหรือเปล่า ซึ่งเราจะดูจากการตรวจสอบค่าความเบ้นะครับ หรือค่าความโด่งนะครับ ของการกระจายตัวของข้อมูลนั่นเองนะครับผมครับสำหรับเกณฑ์การพิจารณานะครับสำหรับค่าความเบ้หรือเราเรียกว่าค่า skewness นะครับ เกณฑ์การพิจารณาก็คือค่าถ้าบวกลบหนึ่งเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ แต่ถ้าค่าอยู่ที่น้อยกว่าบวกลบสองเนี่ยก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ สามารถนำไปทดสอบสมมติฐานทางสถิติได้ครับผม สองครับในสำหรับค่าความโด่งก็หรือเรียกว่าค่า Kurtosis เนี่ยก็ใช้เกณฑ์พิจารณาเดียวกันครับ ก็คือว่าถ้าน้อยกว่าบวกลบหนึ่งเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ แต่ถ้าน้อยกว่าบวกลบสองก็ถือว่ายอมรับได้ สามารถนำไปทดสอบสถิติได้เช่นกันนะครับผม ทั้งนี้สำหรับในกรณีสถิติอนุมานเนี่ยนะครับ การกระจายตัวจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดการกระจายตัวของข้อมูลเนี่ยมีความเบ้หรือความโด่งเนี่ยเกินเกณฑ์ที่กำหนด เราจะต้องหันไปใช้สถิติกลุ่ม non parametric นะครับ คราวนี้เบื้องต้นเรามาดูการกระจายตัวของข้อมูลกันก่อนนะครับผม ข้อมูลปกตินะครับ จะกระจายตัวเป็น normal distribution ก็คือการกระจายตัวเป็นเส้นโค้งปกติ ดังรูปที่เห็นนะครับผมนี่ถือว่าเป็นเส้นโค้งของข้อมูลนะครับ การกระจายตัวแบบนี้ถือว่าเป็นไปตามไอเดียเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูค่า skewness นะครับ จากรูปทางซ้าย ถ้ารูปลาดมาทางขวาเนี่ยก็คือมีการเบ้มาทางขวาใช่ไหมครับ หรือว่าเราจะเรียกว่า positively skewness distribution ส่วนถ้าเบ้ไปทางซ้ายรูปล่างนะครับเราเรียกว่า negatively skewed distribution นะครับผม โดยสรุปนะครับ ถ้าน้อยกว่าสองเนี่ยถือว่าไม่ว่าจะเป็นค่าบวกค่าลบ ก็นำไปทดสอบสมมติฐานทางสถิติได้ครับผม ส่วนทางขวานะครับ ค่า Kurtosis ค่าความโด่งนะครับ ถ้าน้อยกว่าไม่ว่าจะบวกหรือลบ น้อยกว่าสอง ก็ถือว่ายอมรับได้ สามารถนำไปทดสอบสมมติฐานทางสถิติได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างในกรณีที่งานวิจัยของนักศึกษาเนี่ยที่จะทำการทดสอบ pre-test post-test เนี่ย ถ้าค่า skewness และค่า Kurtosis เนี่ยเป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้น นักศึกษาก็สามารถใช้สถิติ Paired sample t-test ได้ แต่ถ้าการกระจายตัวเนี่ยไม่เป็นเส้นโค้งปกติ นักศึกษาจะต้องไปใช้สถิติกลุ่ม non para อย่างเช่น กลุ่มสถิติ Wilcoxon เป็นต้นนะครับ ครับ เรามาดูในหน้าตาของ SPSS เลยนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ของผมก็จะคีย์มาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าคะแนน pre-test post-test เมื่อเราเก็บมาแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต้องมาตรวจสอบค่าความเบ้ความโด่ง ซึ่งในโปรแกรมสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ นักศึกษาก็เลือกไปที่คำสั่ง descriptive statistics นะครับ แล้วก็เลือกที่ descriptive ครับ step ต่อมานักศึกษาก็เลือก pre-test และ post-test ครับ เข้าไปในช่อง available ทางบล็อกด้านขวามือนะครับ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะครับ นักศึกษาก็คลิกที่ปุ่ม option ครับผม แล้วก็เลือกที่ Kurtosis กับ Skewness นะครับ ก็ติ๊กเลือกเพื่อที่จะให้ตารางมันคำนวณค่าออกมาให้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นักศึกษาก็เลือกที่ continue ครับ แล้วกดโอเคครับผม ครับ ตาราง SPSS ก็จะ report นะครับ ตัว output ออกมาให้เราได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์พิจารณาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ดูที่ค่า Skewness นะครับ แล้วก็ค่า Kurtosis ว่าค่าสถิติอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับทั้ง pre-test post-test การกระจายตัวเนี่ยก็น้อยกว่า สอง นะครับ ส่วนค่า Kurtosis ก็น้อยกว่า สอง นะครับ แสดงว่าข้อมูลการแจกแจงเนี่ยถือว่าเป็นเส้นโค้งปกติ หรือว่ามีความเป็น normality นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนำไปทดสอบสมมติฐานโดยใช้สถิติพาราเมตริกได้ครับผม แต่อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ถ้ามันกระจายตัวเนี่ยมากกว่า สอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางบวกหรือลบเนี่ย ข้อมูลชุดนี้ก็จะต้องไปใช้สถิติกลุ่ม non parametric ครับผม และอย่างที่บอกไปช่วงต้นนะครับ ในกรณีที่เราใช้ pre-test post-test นะครับ ถ้าค่าการกระจายตัวน้อยกว่า สอง นะครับ บวกกับเงื่อนไขอย่างเช่น เราเก็บข้อมูลมามากกว่า สามสิบ ตัวอย่างขึ้นไปเนี่ย เราก็สามารถใช้สถิติแบบพาราเมตริกได้ก็คือเราจะใช้ paired sample t-test ในการทดสอบสมมติฐานครับ ส่วนในกรณีที่ค่า skewness หรือค่า kurtosis เนี่ยมากกว่า สอง นะครับ เราก็ต้องหันมาใช้สถิติกลุ่ม non parametric ก็ได้แก่สถิติ Wilcoxon Signed Rank Test นั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับว่าการทดสอบ normality หรือการแจกแจงข้อมูลเนี่ยก่อนนำข้อมูลไปทดสอบสมมติฐานทางสถิติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่นักศึกษาจะต้องให้ความสำคัญ เพื่อเราจะได้ใช้สถิติที่ถูกกลุ่มครับผม ถ้าเกิดนักศึกษาเนี่ยละเลยไปหรือว่าไปทดสอบสมมติฐานโดยใช้กลุ่มพาราเมตริกไปแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเรามาตรวจสอบทีหลังพบว่าการกระจายตัวของข้อมูลไม่เป็นปกตินะครับ ก็ทำให้เราใช้สถิติผิดกลุ่ม ก็ทำให้เราเสียเวลาต้องมานั่งวิเคราะห์ใหม่นะครับ เราจะได้ไม่ตายน้ำตื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้นักศึกษาให้ความสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะทำการทดสอบสมมติฐานทางสถิติครับผมครับ และสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะนำเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติในโปรแกรม SPSS มาแชร์ให้ฟังอีกนะครับผม และสำหรับใครที่สนใจเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับในโปรแกรม SPSS ก็ไปตามได้นะครับที่ช่องนักวิจัยข้างถนนครับ ผมจะทำคลิปอธิบายหรือแชร์เทคนิคไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ